เปิดศึก สิบสอง ราศีวันนี้ เตรียมพบกับพลพรรคดาราที่ยกทัพกันมาสร้างความสนุกจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณผู้ชม ทั้งลิเกดาวรุ่ง ลูกสาวพ่อเอชยา ทั้งผู้ร่วมศึกสุดฮาที่เตรียมมุกกันมาแบบไม่ยั้งกับคำถามที่ว่า ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักจากโลกออนไลน์ และราศีใดกันที่จะถูกลูกหนี้ชักดาบ จะรออะไรอยู่ล่ะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มา
มาก่อน นี่เดี๋ยวก่อนตื่นเต้นเรื่องอะไร
อาจจะมีคนมาจากสวรรค์
เนยแต่สวรรค์ต้องยินดีต้อนรับสิคะ
แล้วก็มีคนมาจากนรกด้วย
อ้าวทีนี้เคลียร์กันนานนานเลยทีนี้ทั้งสวรรค์และนรกรวมกัน
โอ้เขามาด้วยกันแต่เขาแต่เขาพกความฮามาด้วยนะ
มาพบกับพวกเขาเลยค่ะศึกหรรษาฮาบ้านแต
ครับผม มาแล้ว
ก
แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความสุขไม่เคยแห้งเหี่ยว สนุกได้ตัวคนเดียว แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความรักก็ไม่ยึดเหนี่ยว สนุกได้ตัวคนเดียว ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย กับใครมากมาย ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องไปแคร์
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอออันนี้อันนี้ตั้งใจมาจากบ้านอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ออกออกมาจากป่าเลยค่ะ
ชุดล่าควายเหรอฮะ
นี่ นี่นะ
อะไรนะ
ว่าไงพี่เอกจ๋า
ถ้าเราสองคนไม่ใส่แว่นนะ
ค่ะ
ตาบอดไปแล้วกันนางนี้ผม
ทำไมทำไมทำไมติ้มตา
ไอ้นี่ทิ่มตาหลายครั้งแล้ว
หลังอันนี้ลูกใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกสาว
อะไรนะครับ ไม่ใช่ครับ
อ้าว
อยากเป็น
อยากเป็นพี่ พี่
เพื่อน
พี่อ๋อ
เพื่อน
อยากเป็นเพื่อน
หลุดไปเป็นเพื่อน
อย่าเป็นเพื่อนนะ
แต่นี้ดีกว่าเพิ่งมารายการเรา
น้องแป้ง
ใช่ครับ
นะน้องแป้ง
แป้งอ่า
สาว
อัน
เออ
สวย
นี้แหละหลานของแท้
เออ
บอก
เออ
ลูกเพื่อนนี่
เลย
คุณพ่อเขานะเป็นเพื่อนผม
มัน มันฝากฝังไว้กับผมไม่ได้ฝากไว้กับพี่
เขาฝากไว้กับผมเลยครับลิงครับผมจะบอกให้
เกี๊ยก
ครับ
มึงแต่งตัวไปไหนเนี่ย
ให้ดูกางเกงดูกางเกง
รอออก รอออก
อ๋อรู้แล้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์พารากอนมั้ง เลยจะไม่เหมือนไม่เหมือนปกติ
ถ้านั้นวินมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็คงวินนะปากซอยเหมือนกัน
โอ้ยเขาดูเป็นเจ้าชายเจ้าชาย
เป็นเจ้าชายมากเลย ลุง
ลุง
เรียกผมเหรอครับลุง
เรียกหนูเหรอคะ
เอาลุง
ไปพร้อมเอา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 มาตรงนี้แล้วเป็นสองคนโชว์กันเองโดยที่ไม่มีใครมา
ผมอยากจูบคุณมากเลยครับ
มันจะดีเหรอคะเออเออเออ
ดีสิครับผมอยากจูบผู้หญิงมานานแล้วผมไม่เคยจูบผู้หญิง ต๊ด
เริ่มเล่นคนเดียว
เหมือนเขาแต่งให้มันชัดขึ้นในเรื่องของราศีเหมือนคนนี้ก็เหมือนกันนะคะพยายามแต่งให้เหมือนราศีควาย
ราศีเมษ
เอาแพะครับ
มันเหมือนเขาควาย
เหมือนควายมากเลยอ่ะ
พี่ก็นึกว่าเป็นราศีควายฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อะไรครับ
อะไรอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้เตรียมชุดมาก็เลยใส่เป็นอย่างนี้มาเลยฮะ ตุนตุนครับตุน
พี่ปาล์มเคยมารายการ
ไม่เคยครับครั้งแรกเลยเตรียมเสื้อผ้าไม่ถูกฮะครั้งแรกให้โอกาสผมนิดนึง
แป้งอะลูก
แป้งอะลูก
ราศีกันค่ะ
ราศีกันไหนร้องลิเกสักดอกสิลูกได้ไหม
โ
โอ้ยสวยแต่ล้านล้านล้าน เอาใหม่เอาใหม่เชิญ
ลำด้วยลูกออกมือด้วยออกไม้ออกมือด้วยอ่าไม่ได้ ร้องอย่างเดียวไม่ได้
ชีวิตของเจ้า ชุริง มองคล้ายว่ามี
ลำลิเกไม่ได้ลำโขน
ความสุข แต่ส่วนแคบแคบแอบทุกข์ เหมือนว่าเราถูกทำหล่น
พี่ปังอ่ะพี่ปัง
เชื้อไปทิ้งแถวเชื้อไปทิ้งแถว
น้องเก่งมาก
ดำไม่เป็นสองรองใคร
ลิเกเหมือนกัน
แม้ดำ
ลิเกราชบุรี
ดำได้ ดำไม่ต้องอายขอยำภายนอกจะดำ
ลงให้ดีนะแก
จนดูไม่ได้
เอาให้
ต้องมาดูข้างใน
เป็นไงล่ะ
ยิ่งกว่า
ดำ
ใจใจใจ
ใจใจ
ดำใจดำใจดำ
เล่นลิเกกันคลึกคลื้นแบบนี้ศึกของเราคึกคักแน่นอนเอาไปเปิดศึกพร้อมๆกันเลยครับ
เปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักจากโลกออนไลน์
กว่าจะหาจะเจอกว่าฉันจะเจอจากภาพเบลอๆก็ชัดชัวร์จากเรื่องมัวจากนี้มันชัวร์ชัดเจน กว่า
มาสุตอบว่าราศี ราศีมังกรครับพี่เกี๊ยก
พี่เกี๊ยก
เพราะจากการครับแล้วผมก็ follow Instagram เขาอยู่ก็เลยเห็นอัปเดตชีวิตตลอดฮะคนนี้ก็สาวๆเยอะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ครับผม
แล้วเขาพาไปไหนเวลาเราดูในอินสตาแกรม
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหม
ละมีเลย
ก็ก็ก็เท่าที่เห็นนะครับผมใน ไอ จี อะไรเงี้ยเขาก็จะมีสาวๆมาเมนเยอะครับใช่
คาริสาตอบว่าราศี ราศีมังกรครับผมพี่
เกี๊ยกด้วย
เอ้ยเขาตอบกันเองอ่ะในเนี้ยทำไมเป็นพี่เกี๊ยกคะ
เพราะว่าพี่เกียร์เขาชอบเล่นโซเชียลมั้ยคะ
แล้วหนูไม่ชอบเหรอแล้วหนูไม่ชอบเหรอคะ
ไม่พี่เกียร์เขาชอบถอดเสื้อในอินสตาแกรมไงมันก็จะมีสาวๆมากดไลค์คอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าแบบ
เกี๊ยกโชว์ของ
น่าจะเป็นทาง
ล่อตะเข้ช่วงช่วงล่อตะเข้
หนูว่ามันเป็นการแบบซื้อขายที่ออนไลน์ที่สุดในเรื่องความรัก
เห็นแล้วกดไลค์ไหม
ก็ถ้าไม่รู้จักอยากจะกดรัวๆเหมือนกันนะคะ
ฟังเหมือนพี่ฟังเลย
พี่ปัง
ครับผมถอดเสื้อเหมือนกัน
ถอดเสื้อในอินสตาแกรม
ถอดเสื้อคนอื่นครับ
คนละประเด็น
อ่ะเกียรตอบว่าราศีพฤษภมาสุ
เราเห็นสาวเขาเขาเห็นสาวเรา
เออสาวเขาเยอะไหมสาวเขาเยอะไหม
ถ้าถ้าผมมีสิบเขามีร้อย
นี่
ถ้าเยอะขนาดนั้นเนี่ยแบ่งให้พี่ไก่เติ้ลสักหน่อยเถอะวะ
ยักหน้าเลย
สาวเยอะถอดเสื้อไหม
อันนี้ครับ
ไม่ถอดไม่ถอด
ไม่ได้ขาถอด
เขาเขาไม่ถอดโซเชียลครับเขาถอดที่ลับเขาถอดที่ลับ
เวลาเราถอดเสื้อเหมือนที่น้องๆเล่าคนเข้ามาเยอะไหมล่ะ
ก็ก็มีบ้างครับ
ส่วนใหญ่เข้ามา
แต่มันเป็นงานครับถอดเสื้อครับ
อ๋อถอดเสื้อเป็นงาน
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่ถอดเสื้อไม่เป็นงานอ่ะ
ชื่นชม
ตัวเองมึงจะเขินตัวเองทำไมเกียง
งานหมดครับ
งานหมด
ใช่ครับ
ออนไลน์พี่เคยเข้าไปหาเกียร์อะแต่เกียร์ไม่รู้ว่าพี่คือใคร
ใช้ชื่ออะไรล่ะ
พี่ใช้ชื่อสุชาติ
เอามาลุงปังครับ
ขอร้องอย่าเรียกผมว่าลุงได้ไหม
พี่ปังครับ
โอเค จะไอ้จะอะไรผม
ไอ้ปังครับ
ขอบคุณมากครับผม
ไอ้ไอ้เป็นคนเหนือ
ไอ้คนเหนือ
ขอมาจัดให้
ไอ้เป็นคนเหนือ
แม่ใช่ครับอันนี้เอาก็เหนือกะ
เอาต่อต่อต่อ
คนนี้คนคนนี้
คนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากไม่ว่าไม่ว่าในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกปัจจุบันที่ได้เจอกันอย่างนี้พบตัวกันเลยเนี่ยนะครับเขาจะพบความรักในไม่ช้านี้แน่นอนครับ
คนนี้ทำไมก็เลยตอบว่าราศีราศีกุมค่ะคาริสาค่ะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นคาริสาเหรอ
ตอบเพราะอยากถูก
เมื่อกี้แค่อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆ
แต่แบบหนูงงเพราะว่าเมื่อกี้หนูตั้งใจฟังแล้วพี่ปังก็พยายามพูดว่าแบบเคยเจอแต่เหมือนหนูแบบเพิ่งเจอหนูก็เลยงงว่าเอาเป็นหนูได้ยังไง
อ๋อเหรอเขาใช้มุกมั่วกับหนูเหรอคะ เหรอตอบเป็นกุมนะมาลุงนองลุงนอง
มาถึงลุงนองครับ
ลุงนองครับผมลุงจะตอบว่าอะไรลุงตอบว่า
ตอบเป็นมิวสิคล
ฉันเลือกคนนี้เพราะว่าฉัน อยาก ผมผิดแล้วครับผมอยากกินผัดบวบอ่ะ
โอเคครับผมต้องตอบว่าราศี ราศีตุลครับ
น้องปาล์มน้องปาล์ม ทำไมทำไมชอบความน่ารัก
ออนไลน์
ก็ต้องนึกถึงเด็กๆจะไม่ต้องนึกถึงแก่ๆอะไรมันก็ออนไลน์
เออทำไมไม่ตอบนี่ไอ้นี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
รู้จักกันไม่เอาคนออนไลน์หรอก
แต่ไอ้ตัวนั้นไม่แน่ตัวนั้นไม่แน่
เออชาติสังสุขสนใช่ไหมดูออนไลน์บ่อยไหม
กินทั้งสวนกินทั้งสวนอันนี้กินทั้งสวน
ออนไลน์ระวังนะมีอีสุชาติเข้าไปอย่าตอบ
ระวังสุชาติให้ดี
เห็นน้องแล้วรู้สึกว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่แล้ววัยรุ่นสมัยนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจอกันเลยรักกันเลยเออบางทีก็ยังไม่ต้องรักก็ได้เจอกันก่อน
ถึงลุงนะฮะ
มาถึงลุงครับลุงเอก
ทำไมลุงเยอะจัง
ก็นี่ไงเพราะไอ้แป้งมาไงเพราะไอ้แป้งมาคนเดียวต้องเรียกลุงหมดเลยเพราะว่ากันไว้
จริงๆเนี่ยอยากจะเลือกพี่ปัง
ครับ
ทำไม
เพราะว่าพี่ปังเนี่ยเขาเพิ่งมีข่าวไอ้เรื่องอะไร
ออนไลน์
ออนไลน์แลกคู่อะไรกันนะแต่เรามานึก
น้องเห็นด้วย
เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเขาไม่น่าทำงั้นเขามีลูกมีเมียแล้วอ่ะเขาไม่น่าทำเรื่องแลกคู่เขาน่าจะมายกให้เราเรื่องทำ
พี่ครับผมยังไม่มีสักอย่างครับทั้งลูกทั้งเมียเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ่างั้นผมผมเลือกผิดแล้วล่ะถ้างั้นแต่ไม่เป็นไรผมเลือกแล้วเพราะคิดว่า ไอเด็กคนนี้ที่เลือกเนี่ย
ครับ
มันบุคลิกมัน
บุคลิก
มันเนี่ยแบบน่าจะเรื่องโซชงโซเชียลเนี่ยเก่ง
น่าจะใช่
แล้วหน้าเขาเป็นคนแบบหน้าแช่มเข้มเข้มเขาลองเข้มแป้มป้อย
ก็เลยตอบว่าราศีราศีตุล
น้องปาล์ม
เออไอตัวเนี้ยออนไลน์มันน่าจะเก่งคล่อง
มันน่าจะได้เราเนี่ยโหออนไลน์กว่ายากมาก
ไหลอยู่
เรายากมากกว่าจะทำได้โอ้
ต่อไปลุงมัมนะลูกนะ
ลุงมัม
หนูจะได้หนูจะได้เรียกถูกไงคะแป้งขาเวลาเจอลุงมัมสุชาติตอบว่าราศี
คิดว่าเป็นน้องคนนี้ค่ะ
ราศีพฤษภค่ะมาสุทำไมเป็นมาสุทำไมเป็นมาสุ
คือจะเป็นมาสุก็ได้เป็นมาริสาก็ได้เป็นเกี๊ยกก็ได้เป็นเติ้ลก็ได้เป็นแป้งก็ได้เป็นแถวหน้าเนี่ยเป็นได้หมดเลย
อ๋อหมายถึงว่าแถวหน้าเนี่ยได้หมดเลย
เพราะว่ามาสุทันสมัยนะดู modern
ดูเกาหลีนะ
ดูเกาหลีแล้วก็ดูเป็นที่ดึงดูดของเพศตรงข้าม
เอามาพี่จอยตอบว่าราศี ราศีกันค่ะ
น้องแป้ง
ทำไม
คิดว่าน่าจะเป็นน้องแป้งเพราะช่วงนี้ข่าวข่าวเขาก็มีเยอะในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยอาจจะมีใครแบบว่าเอ้ยน้องเริ่มดังขึ้นแล้วนะหนุ่มๆเริ่มน่าสนใจแล้วน้องก็สวยขึ้นหลานสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีใครเข้ามาจีบเข้ามาทักทายเข้ามาแบบเป็นกำลังใจมาอะไรอย่างเงี้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่าจะมี
ซึ่งพ่อมันรู้ไหม
พ่อมันก็เล่นอีกลายไง
แหมแหมแหมมาครั้งแรกก็โดนรุมทายว่าจะพบรักจากโลกออนไลน์ซะแล้วนะครับน้องแป้งแต่เอ๊ะจะใช่น้องแป้งจริงๆหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันช่วงหน้าครับ
กำลังจะบอกว่าพี่โจ๊กกำลังจะมีเมียน้อยในโลกออนไลน์เหรอครับ
ผมไม่ไม่ขอตอบโต้แล้วแล้วกันถ้าคุณจะคุยมากกว่านี้ก็คุยกับทนายของผมคุยกับทนายของผม